นี่ไก่บ้าน วันนี้นาเล่จะก็คั่วไก่บ้านสูตรโอ้สูตรมาลีฮวนน่าพร้อมตามด้วยของดีจากสปปลาวครับพี่น้องเอ๋ย
ต้องขาต้องขาในจังน้อยพี่น้อง
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหปลาทวนปลา
เพื่อเพื่อจะให้ไก่บ้านเรานี่มันสุกพอดีแล้วก็ตามด้วยความนัวความหวาน
อะไรลุงเด่น อืม
แล้วก็กินกับเตาถ่านพี่น้องดูนี่ ไปพี่น้องพร้อมชิมแล้วครับ ไก่ย่างเรากำลังเรืองๆโอ้สุกสุกนะ มาแล้วครับพี่น้องไก่ย่างนาปง เหล้าขาวเมืองคงลำวงสารวันครับพี่น้อง อี พี นี้มาเที่ยวสวนนาเล่นะครับวันนี้ มีไก่บ้านมาให้นาเล่จัดเมนูไฟลุกซะหน่อยพี่น้อง บรรยากาศสวนนาเล่ว้าวไม่ได้มานานมาก นี่ ต้นโกโก้ก็ลูกโตเต็มเลยนาเล่ โอ้พอเลี้ยงโกโก้พี่น้องคุณ ออกลูกเต็มเลยนะ นู่น โอ้ ต้นใหญ่ๆ พอเป็นพ่อเลี้ยงทุเรียนด้วยพี่น้องนุ่นทุเรียนก็ปลูกมาปีสองปีปีกว่า โอ้ พ่อเลี้ยงทุเรียนตัวนี้นกเอี้ยงจะได้ร้องอีกแล้วเนี่ย นะทุเรียนนาเล ต้นนั้นใหญ่มากครับปีนี้น่าจะได้กินลูกแล้วมั้งต้นนั้นนะ โอ้โหทุเรียนจะติดดอกแล้วเนี่ยทุเรียนสวนนาเล่ไหมนะพี่น้อง นี่ โอ้มาแล้วพี่น้องเจ้าของสวนทุเรียน นะ โอ้บรรยากาศดีท้องฟ้าเริ่มใสแล้วครับพี่น้องเชียงรายนะเพราะว่ามันมีลมมาครับไม่มีฝนแต่มีลมมาครับเอานาเล่มารับพี่น้องดู จวดมาเลย มาละสวัสดีครับนาเล่สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้นาเล่ขับรถมานกเอี้ยงบินตัวเป็นสีปุ่นน่ะเกี้ย
ฮะ
นกเอี้ยงบิน
ย้อนหนัง
ฮะ
พ่อหยังลุงเด่น
พ่อทุเรียน
<laughs>
<laughs>
ทุเรียนครับเมื่อต้น
ฮะ
ดอก เห็นได้เคียบเลยคือดอกเป็นแสนแสนดอกเลยนั่นนี่นี่มีว่าพ่อละเศร้าดอกนี่มันเป็นยังไงนี่
เออ เออ นกเอี้ยงบินมาแล้วบินกลับไปแล้วมาข้าวเดียวมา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 บน
ครับไปแล้ว ส่งมาคือแล้วมันบ่
มาข้าวเดียวกลับเลย
ครับ อ่าครับสวัสดีเอฟ
อ่ะ วันนี้
ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ก็
ครับวันนี้มาเที่ยวสวนนาเล่นะไม่ได้มาโอ้โหตั้งแต่ปีใหม่เนี่ย
ครับโอ้มื้อนี้นาเรียก็โดนแล้วนาเรียก็บ่ได้เคลียร์ลิงบัดใด
ครับตั้งแต่สามสิบ ตั้งแต่พี่หมีมานู่นน่ะยังไม่ได้มาสวนนาเล่เลย
เออแมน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 
โอ้มาอีกทีต้น
เดี๋ยวมายูเออว่ากำลังเริ่มยูเทิร์นมาในรอบ
ทุเรียนก็ใหญ่ละ วันนี้วันนี้จะมีเมนูมาให้นาเล่ทำแบบไฟลุก
หลายเดือนแล้ว
วันนี้ไก่เราจะพิเศษเราจะคั่วไก่สูตรอ่าใส่น้ำน้ำข้าวโพดน้ำข้าวเปลือกจากสปปลาว
อืม อืม
อ่าบุ้มในวันนี้
น้ำ ว่ายเหล้าอ่ะว่ายเหล้า
โอ้สุดยอด
ว่ายกับขวดเหล้า
ครับเดี๋ยวต้องรอดูไอ้ตัวเนี้ยที่ผม มาจากเมืองคงเนี่ยสามารถเอาย่างเนื้อกับพี่เคนสุกได้นะแต่วันนี้เราจะมาคั่วใส่ไก่ เป็นเมนูเป็นออเดอร์เป็นเมนูกับข้าวกับแก้มตอนเย็นๆมีไก่บ้านมาสองตัว
อืม ครับอันนั้นเดี๋ยวนาเรียกเตรียมเคลียร์ลิงกันหน่อยพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจนเคลียร์แป๊บนึง
มันอาจจะเป็นมันใน ว่าใครได้ออกงานมาได้
ครับ
มันอาจจะสนหก
อ่ะ จ้ะนี่แหละธรรมชาติธรรมชาติเดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมข้าวเตรียมของแป๊บนึง
อืม ธรรมชาติครับรังนกกับรังนกแท้ครับผู้ใดต้องการอยากกินรังนกแท้ก็มา
นี่นะ โอ้นี่นะรังนกแท้ป่ะ
หาได้เลย รังนกแท้ๆเลย
ต้ม
เต็มที่
ตุ้นวันนี้นะเลยจะก็คั่วไก่บ้านสูตรโอ้สูตรมารีฮวนน่าพร้อมพี่น้อง เผ็ดๆแล้วก็ใส่อันนี้กินกับข้าวข้าวฮ้อนๆครับ
วันนี้เอาแบบแบบ
มีมารีฮวนน่าด้วย
ก็บ่ถึงภาคกลางบ่ถึงภาคเหนือ
ครับ
บ่ถึงกับภาคอีสานเนาะโรงเรียนเนาะเอาร่วมมิตรมื้อนี้ว่า
ครับ แต่ว่าวันนี้มันอลังการมันอลังการนี้นี่นี่นี่มาจาก
ว่า ฮะ
import จากนี่เลย น้ำดื่มวันมาแต่สปปลาว
โอ้นำดื่มเหล้าดิ
เอ้าลองลองเบิ้งจังหน่อยเอาลองเทเทจุดเบิ้งเขาว่ามันต้มไข่ได้หอดต้มไข่วันนี้นะเลย
เอาโรงเรียนโรงเรียนบอกว่า อ่าที่ว่าโรงเรียนเอาไปย่างปลาเบึกกันบ่
นั่นแล้วนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไก่ครับพี่น้อง ใจเย็น
แม่นบ่โอ้ย
ไม่ใช่นั่นเลยขยานโพด
เฮ็ด ตื่น โอ
เอ้
ยพี่น้อง
อ
เบิ่งกูคนอาจจะบ่เห็น
อยู่นานอยู่นาน นี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทดสอบ
เอาวะนี่ เฮ้ย
ทดสอบว่ามันไฟมันติดจริงหรือเปล่า
อ่าตัว
คุณ นี่
อืม
เอาสักโบกบ่
หืม
เขากินกันได้แบบไม่ยิงกินซะเลยแซ่บได้เพิ่นว่า เดี๋ยวเนนก็จะเอาสักจืดอยู่
เดี๋ยวล้าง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 สารพิษ
อ่าดีท็อก
ตัวเมื่อเนื้อ
ดีท็อก จวด อืม
เคยลองก่อนโรงเรียน
เคยอยู่ดิ
บ่ลองดีกว่าได้เรียกว่าเรียน
ผมผมเคยลองเนี่ยบุ้มเลยนั่นเลย แต่ว่ามันมันติดอะไรไม่รู้ผมก็เลยต้องลบออกตอนนั้นแหละมันมันอีดี
โอ้โห
เอ๊ะ เอามาเบิ่งจะหน่อยตัวโอ้ยมาเสือ
โอ้
แต่จะเอาเยอะ อันนี้ก็มันเป็นอาหารการกินนะพี่น้องต้องต้องรอติดตาม
โอ้โหโหคัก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 
เป็นเป็น ข้าวเปลือก กินกินข้าวเปลือกนั่นเลยเนาะ มันจะกินข้าวโพดครับถ้าเป็นข้าวโพดจะออกเหลืองๆหน่อยโอ้ดูเหงื่อผมนี่ครับขนาดยั้งนะ
เน็ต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  ใหม่ตั้งแต่
โอ้ละ ล้างแผลดีเนาะ
ใหม่แต่สีโสไปโรงเรียน
ไส้เรามีกี่คนรู้หมดเลยนะเนี่ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เรามีสองตัวในโรงเรียนเนาะเขาสองเมนู
ตัวหนึ่ง ครับตัวหนึ่งเราย่าง หมักปลาร้าเราย่างเหมือนมันก่อนอร่อยดีนะเลยเดี๋ยวผมจะหาตะไคร้อะไรมาตำตำแล้วเอาปลาร้าเทหมักไว้เหมือนมันก่อนแซ่บ
เออแม่น
แล้วตัวนี้อยู่กันสองคนครับพี่น้องคนละตัว
ตัวนี้ คือตัวนี้ข้าวขัวไฟลุก
ครัวไฟลุกอ่า
อ๋อขัวนรก
ครับนั่นน่ะเอาคนละรอให้ให้โอ้น้ำร้อน
อ๋อ
อากาศเข้ากับบรรยากาศ
อ่ะพอแล้วกันทำการแล้วเอาตัวนี้เดี๋ยว
จ้าเลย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 ครับ
เข้าสำเร็จตัวนี้ก่อนลงดิ
เข้ากันมาอากาศร้อนๆเดี๋ยวนาเล่จะผัด คั่วเผ็ดเผ็ดนะครับพี่น้องแล้วก็ วันนี้จัดไก่สองตัวกับนาเล่ครับมาในถึงเวลาทำนาเล่ก็จะสับไก่เป็นชิ้นๆนะครับพี่น้องก็จะเอามาทำเป็นเมนูเด็ดของเราเย็นนี้ครับอาให้นาเล่สับไก่แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเอาพอดีคำนี่อันตูดไก่นาเล่ก็เอาทิ้งด้วยนะครับพี่น้องเป็น เรียกว่ามันจะมีกลิ่นเนี่ยก็เลยเอามาสับก็เลยตัดทิ้งไปเป็นไม่ใช่ตูดทั้งหมดนะครับเป็นอยู่ด้านบนของมันเนี่ยแล้วก็สับสับพอดีกันเลยเดี๋ยวเราก็เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมเครื่องปรุงแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมากินข้าวเย็นกันวันนี้รับรองว่าอลังการงานสร้างแซ่บแน่นอนพี่น้องอ้าวฮันนาเล่ สับไก่แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง มา คุณเดินจะตำ อันนี้พริกแห้งครับแต่ว่าตะไคร้หน้าแล้งตำแล้วเหนียวมากตำใส่ปิ้งไก่ครับ นาเล่ไปเอาเครื่องปรุงที่บ้านแป๊บหนึ่งผมตำอันนี้รอเดี๋ยวนาเล่จะมาตำพริกแกงเองนะครับพี่น้อง โอ้มือเดียว มา โอ้โหสีสวยเนาะ ตะไคร้อย่างเดียวนะครับเนี่ยแต่ว่าตะไคร้หน้าแล้งเนาะพี่น้องประมาณนี้แล้วก็ ความนัวความแซ่บความนัวของเราก็จะใส่ สุดมันก่อนครับน้ำปลาร้านัวๆมันนัวเข้มข้นดีนะนัวลึกดีครับแช่ไปสักสิบนาทีก่อนค่อยค่อยเอาไป ย่างครับพี่น้องย่างมานี่จะหอมมากนี่คนได้เลย เดี๋ยวใช้มือขยำขยำแล้วใช้ไม้แทงแทงแทงหน่อยเข้าไป อันนี้ตัวแรก นั่นเลยก็เอาตีนไก่ ใส่เข้าไปด้วยเป็นกับแก้มเป็นออเดิร์ฟครับ นี่ อู้ ไก่ย่างปลาร้าหมักไปเลยให้มันทั่วๆให้มันนัวๆเติมผงนัวไปนิดนึง ไก่เราหมักพร้อมแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อนั่นเลยไปเอาเครื่องปรุงอยู่ ย่างไฟแบบอ่อนๆอันเตานี้เดี๋ยวไฟจะลุกท่วมครับน่ากินขนาดไหน นี่ หมักแล้วก็ใส่ตะไคร้เข้าไปครับเข้มข้นมากพริกแห้งตำแบบละเอียดยิบเพราะว่าตะไคร้มันเหนียว นี่ไก่ หมักแบบเข้มข้นของแต้ ดู นี่ย่างไฟอ่อนๆนี่ข้างหลังมัน นี่ย่างไปก่อนเลย ย่างไฟอ่อนๆไปนี่กำลังเติมถ่านเดี๋ยว เอา นั่นเลยมีแข้งมันแล้วก็มีหัวไก่ เป็นเป็นออเดิร์ฟครับพี่น้อง พริกแกงนั่นเลยนี่ตำเองครับพี่น้องแล้วก็จะใส่พริกแกงตลาดเข้าไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้สีสัน ใส่ปลาไหลก็เหมือนกันครับนี่โอ้นี่
ต้องให้ถึงพี่น้อง
หอมหอมครับ
เนี่ย
กระเทียมเยอะๆพี่น้อง เอาเด้อพริกแกงเขาเรียบร้อยนะเลยก็เตรียมของแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาทดสอบสักหน่อยนี่นั่นเลย อันนี้ทดสอบแบบเมื่อกี้นะอันนี้ทดสอบแบบที่สอง
แบบ original
ที่แบบที่ที่สอง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อมันแบบใสๆเลยน้องเด่นเนาะ อ๋อ กินไปได้ไง กินไฟเขาท้อง
เมื่อกี้กินคนละเบรกกันนั่นเองพอแล้วครับเพราะพี่น้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับไม่เอาไม่ไหวไปเยอะกว่านั้นก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนห้อน วิ่งไปเอาใบนั่นอยู่ <laughs> ต้นสวนนั่นเลยนี่ <laughs> เมื่อกี้นี่
กระท่อมกระท่อม
ร้อนร้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวท่านเลยเตรียมของแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะคั่วไก่แล้วก็ทำเมนูกันเลยครับวันนี้ไฟจะอลังการขนาดไหนพี่น้องต้องรอติดตามครับพี่น้อง อืม อืมแล้วก็ใส่มารีฮวนน่าเข้าไปด้วยวันนี้ แซ่บหลายแล้วนี่ ครัวบ้านทุ่งของแท้ครับ
โรยหน้าหน่อย
อ่า อะไรเอาเป็นลูกโดดครับพี่น้องดู
ไม่ถึงลูกโดด
นี่ กินกันไปห้อนแน่วันนี้เจอใบยี่หร่า เจอยี่หร่าเจอพริกไทยเจอลูกโดดของนั่นเลย เจอยี่หร่านี่อีกรสร้อนแรงอ่าชายใดได้กลืนแกง จำได้ก็ <laughs> ว่าอะไรก็ไอชายใดได้กลืนแกง แล้วก็จะหลับไปเลยดีกว่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเป็นลูกเมียน้อยครับพี่น้องมาดูหน่อยอันนี้เป็น ไก่ย่างปลาร้าลุงเด่นแน่นี่หัวมัน หัวตัวเมื่อกี้ก็เป็นไก่บ้านนะนี่พี่น้องดู อู้ เหลืองอะนะ เข้มข้นครับหมักเกินยี่สิบนาทีนี่ต้องย่างไฟแบบขี้เถ้าขี้เถ้าไฟอ่อนๆพี่น้องดู ป้าสองคนไหมคนละตัวเอาเอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ต่อ นี่ไฟอ่อนๆอย่างนี้ครับใจเย็นๆนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันแห้งๆมาฉีกกินทีละน้อยทีละน้อยนะจะเข้มข้นมากนี่ นี่ หอมกลิ่นสมุนไพรที่เราใส่เข้าไปครับแล้วก็มีปลาร้าดับกลิ่นคาวไก่โอ้ แซ่บอยู่ครับพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง คั่วไก่เตาถ่านนะครับวันนี้น้ำพริกแกงนาเล่หอมลั่นสวนครับนาเล่ ตำเองกับมือเลยครับวันนี้
อ่าเรื่องน้ำกันเลยเรื่องเรียน
จ้าจัดเลยนะเลย
อ่า อันนี้ล้วนไก่เนาะให้มัน
ครับ
มันสุกกัน
จริงๆเชื่อเชื่อไหมครับเวลาเทคนิคในการทำอาหารเนี่ยเตาถ่านกับเตาแก๊สรสชาติคนละอย่างนะ ถ้าเตาถ่านนี่มัน
แหม คือว่าเนี่ยอดเปรี้ยวกินหวานมันคือว่ามันคือว่าน่ะการเร่งด่วนคือการคือการบีบบังคับกัน
ดูเจ๊ไฝอ่ะ อ่า ครับครับ
ถ้าว่าถ้าธรรมดามันก็ต้องเอาให้มันเป็นตามธรรมชาติมัน
ครับมันจะอร่อยกว่ากันอยู่ว่าตุ๋น
เหมือนกับมะม่วงที่ว่าเราเอาไปบ่มเองเรายังไม่สุกแล้วไปบ่มแล้วมันสุก
อ่า
มันจะสุกคาต้นแล้วมันรสชาติต่างกัน
อ่าคนละรสชาติเลยเนาะ
เพราะว่ามันมันสมบูรณ์ความสมบูรณ์แบบกับว่าการเร่งรัด
ครับ ครับ ไก่บ้านแท้ๆพี่น้องวันนี้ไฟจะอลังการขนาดไหนเดี๋ยวพี่น้องต้องรอติดตามครับวันนี้ นาเรจะจัดให้แบบแซ่บๆครัวบ้านทุ่งของแท้ครับพี่น้องนี่
อ่า ขัวกันครับพี่น้องขัวเนี่ย
จ้าจ้า
ขัวล้วนให้มันสุกก็เลยครับอืม
ไก่บ้านเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานั่นเลยเนาะ
อืม
โอ้ยแค่โดนเตาถ่านนี้ก็หอมแล้วเนี่ย ขนาดเจ๊ไฝเขามิชลิน สี่ดาวห้า อะไรเนี่ยเขายังใช้เตาถ่านนะ เจ๊ไฝ ขนาดไปฝรั่งเศสยังต้องใช้เตาถ่านไป
อ
เอาเตาโล่ลูกยังประเทศไทยไปอ่ะ
ืม <laughs> นั่นแหละคน
อืม
คนเข้าใจในการทำ
จ้ะ นี่พี่น้องดู มันก็อย่างนาเรว่ามันไม่ได้บ่มครับมันคือมันสุกแบบพอดีของมันมันค่อยๆสุก
เฮาบ่รีบเร่งเฮาบ่เร่งรัดเฮาบ่ได้ข่มขืนมัน
เออ อืม
แค่ว่าเอาให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติให้ได้
นี่ ครับดูเนื้อไก่บ้านพี่น้องโอ
อืม้ อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่าก็เฮาต้องยอมเพราะว่าเพื่อรสชาติที่มันดีๆเพื่อความสมบูรณ์แบบ
จ้ะ โอ้นี่หอม ครับแค่นี้ก็หอมแล้วนะเลยเนี่ย
อืม
หนังไก่หนังไก่มันโดนกระทะแล้วก็น้ำมันไก่มันออกมาครับมันหอมแล้วพี่น้อง เพิ่มไฟเพิ่มพลังงานให้นาเล่หน่อยหนึ่งพี่น้องดู
ขัวให้มันสุกเลยครับพี่น้อง
เพราะว่า ตอน บอกเลยนะวันนี้ลุงเด่นกับนาเล่ไม่มีใครได้กินข้าวเที่ยงมานะ คือคือ คือบอกไม่ถูกครับว่าตอนนี้คือ เราสองคนอะ
อดเปรี้ยวกินหวาน
หิวกันมาก นี่ผมก็เลยต้องเร่งไฟช่วยนาเล่หน่อยครับพี่น้อง
วันนี้ต้องคิดย้อนหลังสองเด้ง
สองเด้งเลยป๊อกเด้งเลยแหละ
<laughs> อ่า
นี่พี่น้องโอ้ดู นี่
อ้าว
เรายังไม่ใส่พริกแกงนะครับไฟมันยังไม่ทันลุกครับพี่น้องอีกแป๊บหนึ่งไฟจะลุกแรงมาก
ขัวขัว
อืมเด้งๆครับไก่บ้านไก่บ้าน เอาละเด้อพี่น้องถึงขั้นตอนความแซ่บความนัวพี่น้องดูป้าดู โอ้ยเชฟอะไรเนี่ย เชฟเตาถ่านพี่น้องนี่ตามด้วยของดีจากสปปลาวครับพี่น้องเอ๋ย
ต้องขาต้องขานะจังน้อยพี่น้อง
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหปลาทวนปลานี่ดิลูกเล่นอนุภาพมันปลานี่ดิ แม่นโอ้เขาไข่พวกไหนเนาะ
เออพี่น้อง
คักเราพี่น้องบ้านนี่
เออ
อืม
ตาย
อืม
เอ อพี่น้องดูโอ้
พวกน่ะ ยังปะทุเอาให้มันเอาเอาเอาให้มันคักคักพี่น้อง
เอาไปสุกคาหม้อเลยนะเลยเนาะ
เออเอาอืม
เนี่ยดับกลิ่น ของไก่ดับกลิ่นบางอย่างไปได้แล้วก็เพิ่มความอร่อยครับมันจะมีกลิ่นหอมเป็นแบบเอกลักษณ์นะอันนี้ไม่ได้ทำกันแบบเล่นๆนะ
ถอยก็ได้
เราทำมาหลาย อี พี นะครับมันอร่อยจริง อืม เมื่อกี้ไฟแบบสวยงามมากเลยนะเลย
อ่า
ป้าพี่น้องดูนี่ ได้ที่แล้วเดี๋ยวนาเล่จะเอาไก่เนี่ยไปผัดกับพริกแกงที่นาเล่ตำไว้ใส่เลยบอกนาเล่หรือต้องล้างกระทะไม่ต้องล้างนะ
เอาเลยลูกทุ่งลูกทุ่งเลย
เอาแล้วดีกว่าเออเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้มข้นดี
เนี่ย
ครับ
ตุยตุยตุย
เดี๋ยวก็จะมีพริกไทยเม็ดนะครับมีใบมาริฮวน่านะพี่น้องนะ พี่น้องดู
เอา นี่
นี่ใส่น้ำเข้าไปคลุกคลิกครับ คั่วไก่สุดนาเล่พี่น้อง อืม
อ่าลองเบิ้งผลแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ป้าโทษนะเลย
ฮะ
กลิ่นขึ้นมาแล้วครับ
อืมเครื่องเทศถือกับไอ้ความร้อน
ครับ
อืม
ป้าโทษพี่น้องเหยเตาถ่านอย่างนี้นี่
ยังแค่นี้
บอกเลยว่าเปลือง บอกเลยว่าเปลือง จากหิวข้าวก็จะไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ยเจอกลิ่นนี้ไปนี่จะเจอ
ต้องหาเนี่ย
เจออย่างอื่นก่อน
เอายังเหลือยังเหลือยังเหลือ
จ้ะ
เออยังเหลือโรงเรียน
ครับ
ยังไม่หมดยังไม่บึ้มหมดเมื่อกี้นี่
อืม พาดูไป
เพิ่มความร้อนให้ใส่
พี่น้องดู
ปิดได้ไหม
เดี๋ยวนั่นเลยก็เติมน้ำเข้าไปนี่มันก็จะตุ๋นไว้แล้วก็เอาผักของเราใส่
อืม อ๋อ น้ำนี้ต้องเอาน้ำล้างพวกพี่น้อง
น้ำล้างครกนะอ่าแค่รับความอร่อยครับพี่น้อง
อืม
ป้าดูพี่น้องหอมพันเลยครับ สูตรแบบบ้านๆนะ
เดี๋ยว ต้องข้อ
ตามด้วยนี่ครับพี่น้อง น้ำล้างครกเคล็ดลับความอร่อย โอ้โห ฟ้าถูกตอนนี้แหละขั้นตอนสำคัญ ฟังเสียง ถ้ากลิ่นเข้าใน โทรทัศน์ของ เอฟ ซี หลายๆคนนะบอกไว้เลย โอ้โหไผ่ไม่ได้กินข้าวเตรียมข้าวสวยมาครับ ไก่บ้านหอมมาก บอกไว้เลย ป้าเถอะหอม โอ้ย
ยังยังไม่เสร็จอันนี้เขาเดี๋ยวเขา
อันนี้ อ่า
เดี๋ยวเขาตุนอีกหน่อยนึงนะ
ครับอร่อยลั่นทุ่งพี่น้องเดี๋ยวนั่นเลยจะตุนให้ไก่บ้านมันสุกนิดนึงนั่นเลยเนาะ
อืม
ตัวนี้ละหอมครับ
ตุนไว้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 
โอ้ตายตายตายพี่น้องไหวไหวอ่ะย้ายมาดูไก่เราหน่อยแล้วกันพี่น้องนี่ ไก่ปิ้งปลาร้า คนละตัวกันนะเลยดู โอ้สีสันครับ เพื่อที่จะให้ไก่เราสุกแบบอ่าสมบูรณ์แบบนะเลยก็จะ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ตุ๋นไก่ไว้อีกแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวจะเห็นขั้นตอนการใส่สมุนไพรหลายอย่างเข้าไป รับรองสูตรนี้บอกกันเลยเพื่อนๆพี่ๆทั้งคนไทยแล้วก็ เอฟ ซี สปปลาวนะเตรียมข้าวไว้รอนะครับพี่น้องสำหรับเมนูวันนี้ดู ป้าโทษดูดูดู ป้าหอม เนี่ยเข้มข้น สายกับแข้วสายกับแข้วอะ <coughs> สายกับข้าว <laughs> หนีไม่ออกสายกับแก้มก็ยิ่งหนีไม่ออกพี่น้องโอ้สุดยอด นั่นเลยก็เติมน้ำเข้าไปหน่อยเพื่อน้องเพื่อเพื่อจะให้ไก่บ้านเรานี่มันสุกพอดีแล้วก็
อะไรลุงเด่น
ตามด้วยความนัวความหวาน
อืม
แล้วก็กินกับเตาถ่านพี่น้องดูนี่ พี่น้องเอ้ยสายกับแก้มสายกับข้าวตอนเย็นๆอย่างนี้นะผมบอกกันเลยมันเป็นเมนูที่
อืม
บอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้แต่ว่าใครได้กินืแล้วผมบอกเลยว่าเข้มข้นมาก
อ ม
โรงเรียนแอบชิมไปสามรอบแล้วครับ นั่นเรียกว่าไก่ยังมาทานสุกสุกไม่สุกก็ชิมนิดนึงอ่ะมันเป็นแต่แซ่บ ใส่นี่เข้าไปเดี๋ยวใส่ใบมะกรูดเอ้ย โอ้นั่นเลยเน้นสมุนไพรครับพี่น้องดู
กินเพื่อนั่นเด้อเป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้ออืม
อื มดู เดือดตุ๊บๆครับ
ยังยังไม่พออันนี้แค่ไอ้กำลังไอ้ส่วนเดียวเลยอีกห้าห้าสมุนไพรยังไม่ลงเลย
อ๋อเหลืออีกห้าสมุนไพรนะ
เออ
ฟ้าโทษนะเลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับไอ้ ของมาจากเมืองคงหรือว่ามันเกี่ยวกับอันนี้อะไรแต่วันนี้กับข้าวเราแซ่บสันเวอร์วังอลังการครับนี่คั่วจนน้ำแห้งๆไปก่อน ทะเลก็จะใส่สมุนไพร
ยังมียังเนี่ย ใบยี่ลา
ยี่หร่า พริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ด
ลูกโดดแล้วก็กระชายจังหน่อย
อืมกะเพรายังเออกะเพราบ่มีแล้วใบบักกรูดไอ้นั่นเขาก็ใส่ไปแล้วโรงเรียน
จ้ะ ครับ ครับ
อืมสมุนไพรเราก็ใส่แล้วอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
จะปิดแก๊สแล้วนะนี่
อ๋อโอเค
ปรุงรสตามใจชอบครับจะปรุงรสแบบไหนก็นั่นเลยก็ปรุงไปแล้วตามใจชอบของของแต่ละของแต่ละคนแต่ละบ้าน อืม
ก็ประมาณนี้
หอมลั่นทุ่มเจอใบยี่หร่าเข้าไปเจอใบ
อืม
ใบยี่หร่าเข้าไปพี่น้องเอ้ย นี่ ดูแต่จุกๆนี่นะ
อา
ลาดบน่ลาดบนข้าวสวยนั่นเลย ข้าวเหนียวก็ได้เจ้าลงไปนี่ปู
อ่าถือว่าจบแล้วโรงเรียน
จบแล้วเนาะ
อ่า
อันนั้นยกเลย
เมนู
ไปพี่น้องพร้อมชิมนะครับ ไก่ย่างเรากำลังเรืองๆโอ้สุกสุกนะ สุกเนาะโอ้ดู สีสันหน้าตาครับน่ากินมาก นี่เข้มข้นเลยจ้องไฟใช้ไฟอ่อนๆ ปิ้งไก่นี่สุกยากกว่าทำผัดเผ็ดนั่นเลยอีกเพราะว่าผมอยากจะให้มันแบบสุกแบบพอดีดู โอ้แล้วก็น้ำน้ำกระหยดแห้งๆอย่างนี้ครับ ชีกินแบบเนี้ย ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่งข้าวสวยก็ได้นะ ย่างไปต้องดูแลดีๆหน่อยไฟกำลังแรงแล้วครับตอนนี้ ดูพี่น้องนาเล่ก็ผัดนาเล่ก็ รอชิมขึ้นเวทีพร้อมกันเลยครับพี่น้องโอ้ยกไปอย่างนี้ทั้งตัวเลย อ๋อ อือหือ อือหือ โอ้ ดูดูสีสัน มาเด้อพี่น้องเด้อคิดถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวตั้งกล้องกินข้าวกับนาเล่แซ่บๆจ้ะไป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 
อ้าวขึ้นเวทีกลางเลยนะพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่อ่า
ขวนฮ้อนๆนี่
ไป
เข้มข้น
มาแล้วก็โอ้
สุดๆใส่ ไส้ไก่เข้าไปอีกนะพี่น้องนะ ตามด้วย อีกเมนูหนึ่งฮ้อนเด้อนาเล่เด้อ ขึ้นเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อู้
อ่ะ
เออ
ตึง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 
สองคนไก่สองตัว
อืม
บอแซบหุ้งไว้แล้วก็ วันบรรยากาศวันนี้คือหิวข้าวครับเน้นกินข้าวกันจริงๆวันนี้นะ ข้าวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อดู
อืมหอมหอมหอม
มาเลยนึ่งข้าวมาใหม่ๆเลยพี่น้อง
จบแล้วเดี๋ยว
ไปเถอะไปกินข้าวกินข้าวนั่นเลย ช้ำๆครับมามามา
จัดเลยโรงเรียน อ่าเมนูแรกแล้ว หมดต้องออก
ฮ้อนๆข้าวเหนียวกันนึ่งมาฮ้อนๆ ไก่กับแบบฮ้อนๆ เปิงจากขนาด มาเด้อพี่น้องมาถึงเวลา กินข้าวกินปลาด้วยกันครับพี่น้อง
อืม จัดไป
อีกหน่อยผมอาจจะเป็นพ่อค้าขายไก่ด้วยผมว่าเนี่ย
สวด
โอ้นี่เลย คนเนี่ย สุดนั่นเลยไปเลยเนี่ยชีก็พี่น้องเลย นี่หมักแบบเข้มข้นเข้มข้น อ้าโถ กินกับข้าวกินเล่นๆกินได้ทุกอย่างแล้วแต่ชอบ เอาเอา เอาละเด้อพี่น้องเฮ้ย มา ถึงเวลาชิมแล้วครับพี่น้องไม่ใช่เวลาชิม
เวลากิน
เวลากินเลยล่ะ
ป่านนี้แล้วโรงเรียน ตั้งแต่เว้นท่านได้ตกเย็นจนได้เปิดไฟ
ครับ
ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะช่องโรงเรียนมันต้องสิเพราะว่า เน้นคุณภาพ
ครับ
อืมเข้ากันยังไงไม่ได้บัดนี้ อืม
อืม ผัดเผ็ดสูตรนี้นะเลย
อืม ลุก ไฟลุกไฟลุกนี่นะ
ปกติมันต้องเป็นกับแกล้มนะ
อืม
แต่ว่าเวลานี้มันเป็นกับข้าวไปแล้วพี่น้องเหมาะ เหมาะขนาดเลย
อันนี้มันได้สองถึงสองระบบโรงเรียน
ครับ
แล้วแต่สถาสถานการณ์ อืม
ไก่ย่างไก่ย่าง
อืม
เอาขาไม่ละ ขาไก่นะ อืม นี่เจียวนั่นเลยต่ำ อืม บอกว่าเลยมันเหมือนร้านอาหาร บอกว่าถูกแต่ว่า แซ่บเวอร์วัง เข้มข้นมากน้ำจิ้มเจียวแล้วเลยออกเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็ นี่ใส่มะนาว โอ้ครับ
ซอสพริกเลยโรงเรียน
อืม
ใครบางคนนี่ก็
อืม
มักแบบเออ
ครับ
แบบเออรสชาติแบบว่า พื้นพื้น
อืม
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 หอม
ดูเบามาจากญี่ปุ่นกันนี่ใส่ซอสพริกเลย ที่เมืองเด้อ
อืม ได้ได้นี่
อืม
ต้องเอาตัวนี้จิ้ม
อืมใช่นะ น้ำจิ้มแจ่วใส่ซอสพริกกันไปหน่อย
ร่วมมิตรร่วมมิตร
เอออร่อยอยู่นะ จะได้อยู่ แซ่บอยู่ อืม นี่วันนี้เราก็เขาก็มีไส้ไก่นะพี่น้อง ดู ไส้ไก่ ไส้ไก่บ้านนะครับพี่น้องแล้วก็เอามา ผัดอย่างนี้อลัม อืม
จะมันนี่เน้นเขาเป็นเสียตรงนั้น
ข้าวตอนนี้ก็ฮ้อนๆมีมาออก
สาวเมืองอุบลไอ้หนึ่งไห้ว่างหัน
อืมสาวเราไป
จัดมา สาวลาดแต่
จะไปเที่ยวอีกเด้ไปเที่ยวอุบล อืม บอกกันเลยว่า
สาวใสเราบันนี้พี่น้อง
ใครได้กินนะครับ ติดใจเข้มข้น กินกับข้าวลำ กับแกมเหมาะ ใส่ไก่
เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าต้อง
อืม
ถ้า ถ้าเครื่องเทศพร้อม
ครับ
ถ้าเครื่องเทศพร้อมนี่คือว่าเนี่ยคือว่าเนี่ยมันมีเครื่องเทศเบ็ดเสร็จครับทางทางเหนือเฮาเนาะโรงเรียนเนาะ
ครับ
เมนูนี่
เหมาะเหมาะเหมาะ
อืม
ปกตินะจะทำเป็นปลาไหลหรือพวกนี้อันเดียววันนี้อร่อยมากเลยวันนี้ ที่จริงไก่บ้านยังไม่เคยยังไม่เคยมาทำกับนักเรียนอย่างอีเนาะ ครั้งแรกเนี่ย
เป็นอาหารสัตว์ป่า
ครับ
พวกเขาได้กินหนู กินอะไรที่ว่าเนี่ยเป็นสัตว์ป่าหรือว่าเนี่ย
ครับ
เป็นไก่หรือเป็นเนื้อหมูก็ได้เป็นเนื้อไก่ก็ได้ครับเอามาประยุกต์ใส่กัน
เหมาะเหมาะได้
อืม แต่เครื่องแกงมันคล้ายๆมันตัวเดียวกัน แต่ว่าที่แท้ได้ว่าวัตถุดิบจะเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูเป็นหยังก็ได้
เข้มข้น อันนี้เกียงๆนี้แมงเม่าตัวนั้นเลยออกไปน้อง
ฮะ
ฝนฝนมามาแต่แต่มีแมงเม่า
แมงเม่าหลายเดียว
อืม
โอ้หลายดีแล้วพี่น้อง
นี่ครับคุณ เดี๋ยว
เพราะเป็นมิตรไม้เดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นที่อินทรีย์นะ
ครับอืมแมนแมนอยู่
แมงเม่าหลาย
อืมที่แม่นอีหลายของนั่นเองก็
อืม
ปลอดสารเนาะ
เพราะว่า คิดว่าคงอยู่บ่โดนคงฝนคงอยู่ตกนะครับนะ ในรอบหลายปี
ปกติฝนตกแมงเม่าถึงจะออกเนาะ
อืม
อันนี้แมงเม่าออกก่อนฝนตกนะ
อืม แสดงว่าปวกหลายด้วยนะมันแถวนี้
พวกหลายป่ะ
อืมปวกหลายเหรอปวกมาจากแมงเม่าเนาะแม่แมงเม่ามาจากปวก
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนั่นเลยแซ่บดีแซ่บ
อืม
น้ำจิ้มแซ่บนั่นเลย ใส่ซอสพริกก็ได้เหรอ
เราแซ่บ แซ่บก็จัดไป เอาร่วมมิตรครับ
คั่วแฮมกับเมาะ เอาเลย ฮ้อนๆกินน้ำลำไยให้หน่อยกัน
อืม
ทำจอกข้างนอกอยู่เนาะ
อืม หลังจากกินใน เราน้ำใสๆจากแม่งโค้งแล้ว มากินน้ำน้ำไงเอมันน้ำน้ำไงเอไทยแลนด์
ครับเหมาะเนอะกินกับข้าวนะดูดูไส้ครับ ไส้ไก่เมืองนะพี่น้องดู อืมเอาอีกเลยเนอะ อืม
เจอลูกโดดหรือยัง
อืม เอาเอา
ก็จะได้ plus
เอา นั่นเลยว่า
ว่า ไม่ได้มาหามักย่องได้แต่ว่าเนี่ย
นั่นเลยต้องมีลูก
เอาความร้อนความร้อนแก้ความร้อนนะมันนี่อากาศร้อนอบเอาคือว่าต้องเขาต้อง
อืม
มีคนต้องแก้ว่าดอกพูดอ่ะจะใส่กันเป็นหัวเป็นหัวพี่น้อง
อืม พริกหน้าแรงมันคือเผ็ดแท้นะเลย
หืม
พริกหน้าแรง อืมจะหอมมากเลย เหมาะอยู่ครับ กินไก่ตัว ไก่ปิ้ง
นี่สมุนไพรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น้องเด่น
สุดยอดนะเลยอันนี้รับได้ครับอันนี้สมใจผมหิวข้าวเลย ผมอยากกินข้าวผมกิน
สมุนไพรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่คือ พริกไทย เม็ดทั้งพวงเลยพี่น้อง
ตอนนี้มันเผ็ดไปมากเลย มันรวมกันเลย แต่มันอร่อยข้าวโพด คือเมนูนี้หยุดหยุดหยุดบ่ได้เนาะ ซ้ำกินซ้ำล้ำ
มันต้องต่อเนื่อง
ครับ
ซ้ำ
เอาเด้อ
ซ้ำกินตำบักหุ่งเผ็ดเลยพี่น้อง สิมาทากินเราก็กินน้ำก่อนจะมาทากินรอบสองมาได้
เอาว่า
อืม
เหมาะแซ่บหลาย
พอพอได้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 พี่น้อง
แซ่บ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 
อืม
นิดหน่อยก็ มากินทุเรียนมากินมะพร้าว
อืม
มากินโกโก้ ส่วนตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
ยินดียินดีครับยินดี
จ้า ไปละสำหรับ
ครับ
อี พี นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ
แซ่บแท้แซ่บแท้แซ่บแท้พี่น้อง
อืม
อืม หม้อหม้อมาเลยหม้อขนาดเลยรับขนาดเลย อืม
แต่ว่าคนมันหน่อยพอเนาะ
นะ เอาเลย น้ำลำไยหน่อยกัน
ทีนี้มั้ง อีกสี่หาคนพอดี
ครับ
ถึงแจกมันมันจะได้อืม
นั่น ชอบเขาหลายหลาย
อืม
แซ่บแซ่บเลย
ชื่นใจ
ชื่นใจ